สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เกี่ยวกับนิยามของความดันนะครับ มาดูโจทย์ข้อแรกนะครับเขาบอกจากรูปเนี่ยกล่องมีมวล 5 กิโลกรัมนะครับ โดยที่ฝากล่องเนี่ยมีพื้นที่เท่ากับ 0.5 ตารางเมตรนะครับ ให้หาความดันเนื่องจากกล่องที่กระทำกับพื้นนะครับ ข้อนี้เนี่ยให้หาความดันเพราะนั้นเนี่ยเราก็เขียนนิยามของความดันก่อนนะครับ สมการก็คือ P เท่ากับ F ส่วน A นะครับ โดยที่มันเป็นความดันเนื่องจากกล่องกระทำกับพื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงที่กล่องกระทำกับพื้นก็คือ แรงที่กล่องดันพื้นถูกไหมครับ ซึ่งแรงที่กล่องดันพื้นเนี่ยก็เท่ากับน้ำหนักของกล่องเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถหาน้ำหนักของกล่องได้นะครับ น้ำหนักเนี่ยถ้าเขียนเป็นสมการก็คือ mg เนาะ ถ้าเกิดว่า g เนี่ยคือความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งสมมุติว่ามีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องของเราเนี่ยก็จะมีน้ำหนัก 5 นิวตันถูกไหมครับ เพราะว่า m เนี่ยคือ 0.5 โทษนะครับ m คือ 5 กิโลกรัม ส่วน g ก็คือ 10 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของกล่องก็คือ 50 นิวตันนะครับ ส่วนพื้นที่รับแรงเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ของพื้นถูกไหมครับ เป็นที่พื้นที่ของพื้นที่สัมผัสกับกล่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่รับแรงเนี่ยก็เท่ากับพื้นที่ของฝากล่องด้านล่างถูกไหมครับ ซึ่งก็คือ 0.5 ตารางเมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถคำนวณหาออกมาได้นะครับว่าความดันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ 100 ปาสคาลนะครับ หรือว่า 100 นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหา อันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าโจทย์ก็ไม่ได้ยากเนาะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจนะครับ นิยามของความดันนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานเก่าๆมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกลศาสตร์บางเรื่องนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูตัวอย่างถัดมานะครับ เขาบอกจากรูปเนี่ยถ้าออกแรงกดหนังสือฟิสิกส์เนี่ยที่มีมวล 0.5 กิโลกรัมนะครับ ด้วยแรง 15 นิวตันนะครับ ให้หาความดันที่เท่ากับพื้นโต๊ะนะครับ โดยที่หน้าปกของหนังสือฟิสิกส์เนี่ยมีพื้นที่ 0.04 ตารางเมตรนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสนใจความดันนะครับที่ทำต่อโต๊ะเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่าไอ้แรงทั้งหมดเนี่ยที่ทำต่อโต๊ะเนี่ยมันเท่าไหร่ถูกไหมครับ เพื่อที่เราจะไปแทนค่าลงในนิยามของความดันนะครับ โดยที่พื้นที่ของโต๊ะที่เรารับแรงเนี่ย ก็คือตัว A เนี่ยคือพื้นที่รับแรงถูกไหมครับ ซึ่งก็คือพื้นที่ของโต๊ะนั่นแหละ ก็คือพื้นที่ของโต๊ะที่สัมผัสกับหนังสือนั่นเองถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย A ตัวนี้เนี่ยก็เท่ากับพื้นที่ของปกหนังสือนะครับ ก็คือ 0.04 ตารางเมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าแรงทั้งหมดที่ทำต่อโต๊ะเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีนะครับ ยังจำ concept เก่าๆได้เนาะ หรือถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยสามารถเขียน free body diagram เนี่ยได้อย่างคล่องนะครับ เราก็จะสามารถทำข้อนี้เนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับ และรวดเร็วนะครับ แรงทั้งหมดที่ทำกับโต๊ะเนี่ยจะเห็นว่าถ้าดูจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า แรงที่กระทำโต๊ะเนี่ยมันก็จะมีหลายแรงเนาะเช่นแรงอะไรครับแรงที่หนังสือเนี่ยดันโต๊ะถูกไหมครับซึ่งแรงที่หนังสือดันโต๊ะเนี่ยก็จะเท่ากับแรงก็เท่ากับน้ำหนักของตัวหนังสือเองถูกไหมครับ ซึ่งน้ำหนักของหนังสือเนี่ยเราก็สามารถหาได้นะครับ สมมติว่าค่า g หรือว่าค่าความเร่งโน้มถ่วงเนี่ยเท่ากับ10เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับดังนั้นเนี่ย น้ำหนักของหนังสือเนี่ยก็เท่ากับ5นิวตันถูกไหมครับ ก็คือ mg นั่นแหละนะครับ อันนี้จะไม่เขียนละเอียดเนาะเพราะนักเรียนน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแรงที่ฝ่ามือเนี่ยกดหนังสือถูกไหมครับ แรงที่ฝ่ามือกดหนังสือเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย ไอแรงที่ กระทำต่อโต๊ะเนี่ยมันก็เกิดจากแรงที่ตัวหนังสือเองเนี่ยดันโต๊ะถูกไหมครับแล้วก็รวมกับแรงที่ฝ่ามือกดหนังสือถูกไหมครับ ซึ่งฝ่ามือเนี่ยออกแรงกดหนังสือเนี่ยด้วยแรง15นิวตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถคำนวณหาได้ว่าแรงทั้งหมดที่ทำต่อโต๊ะเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากว่าแรงที่กดหนังสือนะครับ กับแรงที่หนังสือดันโต๊ะเนี่ยมันมีทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาขนาดของมันเนี่ยมารวมกันได้เลยหรือมาบวกกันได้เลยนะครับ ซึ่งก็คือ15นิวตันบวกกับ5นิวตันนั่นเองนะครับ ส่วนพื้นที่รับแรงเนี่ยก็คือพื้นที่ของโต๊ะนะครับที่สัมผัสอยู่กับหนังสือเนาะ นะครับซึ่งก็คือพื้นที่ของปกหนังสือนั่นเองนะครับก็คือ 0.04 ตารางเมตรนะครับ อันนี้เนี่ยให้นักเรียนไปคำนวณต่อเองนะครับว่าความดันเนี่ย จะมี ค่าเท่าไหร่นะครับในหน่วยนิวตันต่อตารางเมตรนะครับหรือว่าหน่วยปาสคาลนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านักเรียนจะ มีเกิดทักษะนะครับหรือว่ามีประสบการณ์ในการแก้โจทย์ปัญหาบ้างนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ย จากการที่เราแก้โจทย์ปัญหามา2ข้อนี้เนี่ย คาดว่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจนิยาม หรือความหมายของความดันมากขึ้นนะครับ รวมทั้งทบทวนความรู้เก่าๆที่นักเรียนเรียนกลศาสตร์มาตอนม.4 ด้วยนะครับ ความรู้พื้นฐานเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าความรู้พื้นฐานไม่แน่นแล้วเนี่ยจะเรียนต่อไปในระดับ advance เนี่ยมันก็น่าจะยากเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้นักเรียนทบทวน ความรู้พื้นฐานให้ดีๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ